วันนี้พี่มีเกมที่เล่นบนมือถือ รองรับทั้งระบบ iOS และระบบ Android รับรองว่าเล่นแก้เบื่อได้เพลินๆไปเลย เริ่มรู้กันดีกว่าว่า 10 เกมนี้มีเกมอะไรกันบ้าง ไปดูเลย เกมที่ 1 เกมโซบราวเกมแนว fighting เบาสมองศึกต่อสู้ระหว่างตุ๊กตาไม้ 2 ตัวสุดฮาบอกเลยว่าเกมเนี้ยคลายเครียดมากเลยจ้า โดยเราเนี่ยจะรับบทเป็นตุ๊กตาไม้ 2 ตัวที่ต้องยิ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 งกันไม่ให้เหลือซากดี ความสนุกของเกมนี้ก็คือความปวกเปียกของเจ้าตุ๊กตานี่นะจ้า บอกเลยว่าฮาสุดๆไปเลย แถมแก้เบื่อให้ดีอีกด้วย เกมที่2 Pigeon Pop บอกเลยนะจ๊ะ ถ้าใครเป็นคนชอบนก โอ้ยแต่พี่ไม่ได้ชอบนกนะ ต้องบอกเลยว่าเกมเนี้ยมันสนุกแน่นอนจ้า เพราะเราเนี่ยจะควบคุมเหล่าบรรดานกขาแดนซ์ของเราเนี่ยให้ไปจิกกัดผลไม้เพื่อผ่าน mission ไปให้ได้ และที่ good job มากไปกว่านั้นก็คือ เมื่อผ่านด่านแล้วเนี่ย เจ้านกของเราเนี่ยก็จะมีท่าเต้นใหม่ๆ แถมยังมี mission มากกว่า 200 เลเวล บอกเลยนะจ๊ะว่าไม่ต้องกลัวเบื่อ เพราะว่านกของเราเนี่ยทำให้เราเพลิดเพลินแน่นอน เกมที่ 3 เกม Knife Hit บอกเลยว่าเกมเนี้ยต้องอาศัยความแม่น เพราะเราเนี่ยจะเป็นการปามีดชิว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 แต่เมื่อเราปาไปเรื่อยปาไปเรื่อยเนี่ยแต่ละด่านเนี่ยก็จะมี level up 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 มากขึ้น จนบางทีเราเล่นเกมนี้กลายเป็นคนหัวร้อนเลยนะจ๊ะ เกมที่ 4 Slope Down First Trip เกมนี้นะ เราจะรับบทบาทเป็นลูกบอลที่กลิ้งกลิ้งกลิ้งเพื่อเก็บแต้มแถมแต่ละด่านเนี่ยก็จะมี level up ที่แตกต่างออกไป แถมไอเทมเนี่ยก็สุดพิเศษล้ำไม่เหมือนใคร ขอบอกเลยนะจ๊ะว่าเกมนี้เนี่ยกราฟิกสวยเวอร์ เกมที่ 5 Cashbot เกมหุ่นยนต์ที่เราวิ่งตะลุยด่านตะลุยด่านตะลุยด่าน แต่ว่าไม่ได้มีดีแค่วิ่งนะจ๊ะ แต่เราเนี่ยยังสามารถปล่อยพลังสไลด์หนีกระโดดหลบผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ เกมนี้เนี่ยถ้าเรายิ่งเล่นไปเรื่อยเรายิ่งสะสมแต้มไปเรื่อยมันสามารถปลดล็อกด่านต่างๆ ได้ทำให้เราเนี่ยปล่อยพลังและก็สนุกไปกับทุกด่านได้เลยจ้า เกมที่ 6 Seppy Pants เกมนี้เป็นเกมแนวผ่านด่านสุดกวนที่เราจะเป็นเกมที่ก้าวเดินไปเรื่อยบนฟุตบาท แถบยาวก้าวยาว แถบสั้นก้าวสั้น แต่เราแถบผิดก้าวตกหลุมเนี่ย เราก็ทำให้ game over ไปเลยนะจ๊ะ เกมที่ 7 Jurassic World Alive โอ้โห เกมนี้บอกเลยนะจ๊ะ ว่าเป็นเกมไดโนเสาร์คล้ายๆกับโปเกมอนโก ความรู้สึกของมันเนี่ย เหมือนเราเนี่ยกลายเป็นคริสแพทที่เราเนี่ยจะเตรียมลูกดอกเพื่อไปยิงไดโนเสาร์เพื่อสกัด DNA ออกมา แล้วสามารถผสมข้ามสายพันธุ์ได้อีกด้วย โอ้โห บอกเลยว่าเกมนี้เลิศเวอร์ เกมที่ 8 Hungry Shark World บอกเลยจ้ะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ทุกคนต้องชื่นชอบมากแน่ๆเราเนี่ยจะไปกินปลาเล็กปลาน้อย เพื่อ up level ตัวเองเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นดุขึ้น แล้วก็โหดขึ้น แถมในเกมเนี่ยยังมีไอเทมต่างๆ เพื่อสะสมปลดล็อกให้ฉลามตัวใหม่ได้อีกด้วยจ้า เกมที่ 9 Catfish เหล่าทาสแมวเนี่ยมาทางนี้เลยจ้า เพราะว่าเกม Catfish เนี่ยเราจะรับบทเป็นน้องแมวสุดน่ารักแมวที่คอยตกปลามาเป็นอาหาร อีกทั้งเราสามารถปรับแต่งเบ็ดตกปลาของเรา ตะขอของเราและเหยื่อของเราในเกมได้อีกด้วย โดยปลาที่เราตกนั้นเนี่ยนอกเหนือจากเก็บเป็นคอลเลกชันแล้ว เรายังสามารถแลกเป็นเงินในเกมได้อีกด้วยนะจ๊ะอ้อแถมในเกมนี้เนี่ยยังมีมินิเกมให้เราเล่นเพลินๆไประหว่างทางได้ด้วยจ้า เกมที่ 10 เกมสุดท้ายโตฟูโอซูชิสำหรับใครที่เป็นคอซูชิหรือว่า Cooking Man เนี่ยต้อง happy มากเวอร์เพราะว่าเขาเนี่ยจะให้เราทั้งทำทั้งเสิร์ฟแถมออกแบบหน้าซูชิใหม่ๆได้อีกด้วย แล้วกราฟิกในเกมนี้นะ ยังน่ารักมากเลยอ่ะ ลืมบอกไปว่าเกมนี้เนี่ยมีการจับปลามาให้เราทำอาหารได้ด้วยนะจ๊ะ ใครที่กำลังลดความอ้วนอยู่เนี่ยบอกเลยว่าหมดสิทธิ์ เป็นยังไงบ้างล่ะ แต่ละเกมเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียหรือว่ามีความสนุกที่แตกต่างกันออกไป ว่าแต่แต่ละคนเนี่ยเล่นเกมอะไรกันบ้าง ถ้าใครเล่นเกมไปเนี่ยก็คอมเมนต์ไปข้างล่างนะจ๊ะ ส่วนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ขอให้คนมีความสุขและสนุกไปกับโลกไอทีบ๊ายบาย